Tell me, what was it about?
การกลับมาของภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ทะลุปีแสง ร้อนแรงแผดเผาไปทั่วผืนทราย พร้อมท้าทายทุกสายตา ด้วยสงครามที่จะพลิกโฉมทุกจักรวาล ด้วยหนึ่งบุรุษที่มาพร้อมคำทำนายอันศักดิ์สิทธิ์ หลังประสบความสำเร็จจากภาคแรกของภาพยนตร์แอคชั่นไซไฟสุดทะเยอทะยานอย่าง Dune ในปี 2021 สู่การสานต่อของมหาสงครามและเกมการเมือง ภายหลังการรอดพ้นจากการล่มสลายของตระกูลอาเทรดิส พอล ลูกชายคนเดียวของดยุคเลโต ได้พาแม่ของเขารอนแรมท่ามกลางผืนทรายแห่งดินแดนอาราคิส เพื่อตามหาชาวพื้นเมืองนามเฟรเมน และร่วมมือกันก่อสงครามที่จะถูกกล่าวขานไปอีกหลายทศวรรษ การกลับมารับบทบาทเดิมของนักแสดงหนุ่ม Timothée Chalamet ในบท Paul Atreides ทายาทของตระกูลอาเทรดิส ผู้เกิดมาพร้อมโชคชะตาอันยิ่งใหญ่ที่จะต้องพิสูจน์ตัวเองกับพันธมิตรชาวเฟรเมน และกอบกู้บัลลังก์แห่งตระกูลของเขา ซึ่งสำหรับตัว Timothée มันเป็นเหมือนโลกใบใหม่ของเขาที่ตัวละครจำเป็นจะต้องเติบโตขึ้นเพื่อเป็นผู้นำของกลุ่ม ซึ่งคนดูจะได้เห็นมุมมองหลาย ๆ อย่างในตัวพอลที่แตกต่างออกไปจากภาคแรก รวมไปถึงการพัฒนาการต่อสู้ระยะประชิด ด้วยการใช้ดาบเพื่อต่อกรกับเฟสลูทา หลานชายจิตวิปริตของบารอนฮักคอนเนนตัวร้ายหลักของเรื่องที่พอลจะต้องประมือเพื่อก้าวขึ้นสู่อำนาจ ซึ่งรับบทโดยออสตินบัตเลอร์ ทั้งสองต้องฝึกการต่อสู้ระยะประชิดเพื่อถ่ายทำฉากห้ำหั่นกันของพวกเขาแบบตัวต่อตัว ที่จะสะกดทุกสายตาของผู้ชมอย่างแน่นอน อีกหนึ่งตัวแปรที่จะส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจของบุรุษที่พร้อมจะเปลี่ยนชะตาทั้งจักรวาล คงหนีไม่พ้น Chani รับบทโดยเซนเดยาซึ่งในภาคนี้เราจะได้ไปสำรวจเรื่องราวที่มาและความสัมพันธ์ระหว่างเธอและพอลมากขึ้น โลกของ Chani เต็มไปด้วยความซับซ้อนและขัดแย้งในตัวเอง เธอเปรียบเสมือนตัวแทนของคนรุ่นใหม่ที่ไม่ยอมอ่อนข้อให้กับระบบดั้งเดิม มีความขบถในตัวสูง
This prophecy is how they enslave us!
สำหรับเพื่อนใหม่คนละเชื้อชาติอย่างพอลก็เปรียบเสมือนสิ่งใหม่ ซึ่งเธอเข้าใจแรงผลักดันในการแก้แค้นของเขา แต่ก็ต้องปกป้องกลุ่มของเธอ เปรียบเสมือนการต่อสู้ระหว่างหน้าที่และหัวใจ จนกลายเป็นความสัมพันธ์อันลึกซึ้งท่ามกลางสมรภูมิเลือดและเกมการเมืองอันแยบยลเตรียมพบกับภาคต่อของมหากาพย์สงครามกลางผืนทรายที่จะสะเทือนไปทั้งจักรวาลกับหนึ่งบุรุษที่มาพร้อมชะตาลิขิตเพื่อพิชิตเหล่าทรราชใน Dune Part 2
He who can destroy a thing has the real control of it.